สวัสดีครับทุกคนผม Naruecha นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอในหนึ่งสัปดาห์ผมฝึกอะไรบ้าง ต้องบอกกันเลยนะครับว่าผมเป็นคนที่ฝึก Calisthenics และ Weight Training นะครับ เป้าหมายของผมในตอนนี้นะครับ มีอยู่ สอง อย่างหลักๆเลยก็คือ อย่างแรกนะครับ เป็นการยกหนักนะครับ ยกหนักในที่นี้จะเป็นของ Calisthenics นะครับ ก็จะมีท่าดึงข้อถ่วงน้ำหนัก dip ถ่วงน้ำหนัก แล้วก็อีกท่าหนึ่งก็จะเป็น Squat นะครับผม ส่วนเป้าหมายที่ สอง ก็คือ skill นะครับ เป้าหมาย skill ของผมตอนนี้นะครับ ก็จะมี handstand planche แล้วก็ front lever นะครับ อาจจะมี back lever ผสมมาด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ มาเริ่มกันที่วันแรกเลยนะครับ วันจันทร์ วันจันทร์ของผมเนี่ยก็จะเป็น pull workout นะครับ ท่าหลักเลยก็คือดึงข้อถ่วงน้ำหนักนะครับ เอ่อ เรียกได้ว่าช่วงเดือน สอง เดือนมานี้นะครับ ผมฝึก เอ่อ โปรแกรมที่เป็นจะพูดว่าเป็นกิจลักษณะอย่างจริงจังครั้งแรกนะครับ ก็คือจะมีการวางแผนไว้ว่าอาทิตย์นี้จะต้องฝึก ห้าคูณห้า แปดคูณสาม หรืออะไรประมาณนี้นะครับ พัก สาม นาที อาทิตย์หน้าพัก ห้า นาที อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับพวกถ่วงน้ำหนักอะไรประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะเริ่ม workout นะครับ ผมก็ได้ทำการ warm up มาแล้วนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ หลังจาก warm up เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาเปิดด้วยการดึงข้อธรรมดาครับ สองสาม ครั้งประมาณ สองสาม เซตประมาณนี้นะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันรู้สึกแล้วก็ตื่นตัวพร้อมที่จะ workout นะครับผม มาเริ่มกันที่ดึงข้อถ่วงน้ำหนัก แปด กิโลนะครับ ห้าคูณห้า ก็คือ ห้า rep ห้า เซต ก็เวลาเล่นนะครับ ผมก็จะเน้น full range of motion ใจเย็นๆนะครับ เน้นฟอร์มให้ถูกต้องนะครับผม แต่ว่าในเซตท้ายๆเนี่ยก็อาจจะมีแอบกระชากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเซตท้ายๆเนี่ยแรงมันก็จะไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าฟอร์มขอให้ถูกต้องไว้ก่อนนะครับผม โอเคครับ หลังจากฝึกเสร็จแล้วท่าต่อมาก็จะเป็น neutral grip นะครับ neutral grip ก็คือ grip ตรงกลางนะครับ จับแบบตรงกลางเลย อันนี้ก็จะเป็นฝึก body weight ตัวเปล่านะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปด ครั้งนะครับ สอง เซต ท่าต่อมาครับก็จะเป็น Ice Cream Maker หก ครั้งนะครับ สี่ เซต ในบางเซตที่ผมไม่ไหวนะครับ ผมก็จะมีการใช้ยางมาช่วยด้วยนะครับผม ท่าต่อมาก็จะเป็น Dragon Flag นะครับ Dragon Flag เนี่ยผมก็จะฝึกอยู่ สี่ เซต ตอนนี้ตัวผมเนี่ยยังทำได้ไม่ดีมากนะครับ ก็ยังทำได้แค่ต้านลงช้าๆนะครับ แล้วก็ขึ้นไปใหม่ อาจจะยัง raise แบบเต็มไม่ได้นะครับ ขึ้นแบบงอเข่าก่อน แล้วก็ค่อยเหยียดขาตรง แล้วก็ต้านลงช้าๆประมาณนี้ครับ ท่าต่อมาเลยนะครับ ก็จะเป็นการฝึกหัวไหล่ด้านหลังนะครับ ผมก็จะโฟกัสไปที่หัวไหล่ด้านหลังนะครับ ชื่อว่า Rear Delt Fly นะครับผม เล่นอยู่ที่ แปด ครั้งนะครับ สี่ เซตเหมือนกัน และท่าสุดท้ายใน workout นี้นะครับ ก็จะเป็น bicep curl เลยครับผม แต่ bicep curl ของผมเนี่ย ผมจะเล่นกับ easy bar นะครับ จะไม่ใช่บาร์ตรงนะครับผม เนื่องจากว่าบางครั้งที่ผมเล่นบาร์ตรงเนี่ย ผมอาจจะมีอาการเจ็บช่วง forearm นะครับผม ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นจับแบบ easy bar มันก็จะเหมาะกับสรีระ ก็จะลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บได้เยอะเลยนะครับ แทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับผม ต่อมานะครับวันอังคารวันอังคารนะครับก็จะเป็น lower body นะครับก็คือช่วงล่างทั้งหมดเลย ผมก็จะ warm up ก่อนนะครับเหมือนเดิมครับ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเปิดท่าด้วยลุกนั่งนะครับหรือ squat บาร์เปล่าก่อน วอร์มประมาณ สองถึงสาม เซตนะครับผมแล้วค่อยมา workout จริงๆที่ squat สี่สิบ กิโลนะครับ แปด ครั้ง ห้า เซตครับผม ผมเนี่ยชอบฝึก squat แบบ full range of motion นะครับก็คือ ass to grass ก็คือตูดถึงพื้นเลยนะครับผม อย่างแรกเลยก่อนอื่นนะครับต้องมี mobility ที่ดีนะครับถึงจะลงลึกได้นะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากลงลึกแบบนี้ก็ผมแนะนำให้ฝึก mobility ช่วง lower body เยอะๆนะครับ ท่าต่อมาเลยก็จะเป็น Nordic Curl นะครับ Nordic Curl เนี่ยก็จะเล่นเป็น hamstring นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยจะไม่ได้เล่น full range of motion นะครับ เนื่องจากว่าท่านี้มันยากมากๆเลยนะครับ ผมก็จะลงได้แค่ครึ่งตัวนะครับผม และในจังหวะที่ขึ้นเนี่ยผมก็จะใช้มือช่วยดันด้วยนะครับ เพราะว่าในจังหวะที่ขึ้นเนี่ยโอ้โหผมแทบจะไม่มีแรงในการดันขึ้นเลยนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะฝึกเนี่ยให้ใช้ยางเกี่ยวกับตัวได้นะครับผมให้ใช้ยางมาช่วยเสริมได้นะครับ จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับผม Nordic Curl นะครับผมจะฝึกอยู่ที่ประมาณ แปด ครั้ง สี่ เซตครับผมท่าต่อมาครับเป็นอีกท่าหนึ่งที่ฝึก hamstring เหมือนกันนะครับ ชื่อว่า Romanian Deadlift นะครับ Romanian Deadlift เนี่ยก็จะโฟกัสไปที่ hamstring เป็นหลักนะครับ จะไม่เหมือนกับ deadlift ธรรมดานะครับผม Romanian Deadlift เนี่ยเราจะลงโดยที่หัวเข่าเนี่ยจะไม่ทิ่มไปด้านหน้ามากนะครับ Romanian Deadlift นะครับผมก็จะฝึกอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงแปด ครั้งนะครับ สี่ เซตเหมือนกันครับ โอเคครับท่าต่อมาอันนี้ก็จะไม่ใช่การฝึกเอ่อเล่นเพื่อสร้างกล้ามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการฝึก mobility นะครับ ผมก็เลือกท่า split นะครับผมก็คือการฉีกขานั่นเอง แต่ก่อนที่จะฉีกได้นะครับผมก็ต้องวอร์มและก็ยืดมาก่อนนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็คือไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาถึงจะเราจะลงมาฉีกเลย อันนี้ก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ก็ควรที่จะยืดและวอร์มเพื่อเตรียมพร้อมในท่านั้นๆก่อนนะครับผม อันนี้ถ้าใครอยากฝึกนะครับ ผมก็แนะนำให้ศึกษาเยอะๆนะครับ เพราะว่าท่านี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีการเตรียมตัวที่เยอะนะครับ ก่อนที่จะมาเล่นได้ พอผมฝึกเสร็จก็เนี่ยครับมายืนเล่น ยืนหาอะไรเล่นสนุกๆครับ หาท่าเท่ๆมาเล่นครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ workout ใน lower body วันนี้นะครับผม วันต่อมาก็จะเป็นวันที่ผมพักแล้วก็คือวันพุธนั่นเอง ผมจะพักวันนี้นะครับผม โอเคครับ แล้วก็มาถึงวันพฤหัสเลยนะครับ วันพฤหัสเนี่ยหลังจากที่ผมพักแล้วนะครับ ผมก็จะมาฝึก skill แล้วนะครับ skill ที่ผมเลือกในวันนี้นะครับก็จะเป็น planche นั่นเอง planche กับ back lever นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะต้อง warm up ก่อน ยี่สิบ นาทีนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับผม ก็ผมจะเปิด workout วันนี้ด้วยการ test นะครับ test back lever ของผมว่าผมเนี่ยเอ่อทำ back lever ได้ไหมนะครับผม ก็ปรากฏว่าทำได้ประมาณ สามถึงสี่ วินะครับ แต่ว่าฟอร์มเนี่ยอาจจะไม่ดีมากนะครับ แอบมีหลังแอ่นด้วยนะครับ ก็คือ banana back นั่นเอง ซึ่งไม่ดีนะครับ เราควรที่จะเกร็ง lower body ให้ได้ดีมากกว่านี้นะครับ ผมก็จะต้องปรับปรุงแก้ไขกันต่อไปนะครับผม โอเคครับ หลังจากผมลอง test back lever เสร็จเนี่ย ผมก็จะเข้า workout หลักจริงๆ แล้วก็คือ planche นั่นเอง ผมจะเริ่มต้นด้วยการฝึก planche hold นะครับ แต่ว่าผมจะใช้ยางในการช่วยนะครับผม การใช้ยางช่วยเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับในเรื่องของ muscle memory นะครับ ใครที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วอยากจะฝึกท่าพวก skill เนี่ยยางนะครับมีส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับ ผมแนะนำให้ใช้นะครับ อย่าอายที่จะใช้นะครับ เพราะว่ามันช่วยได้เยอะจริงๆครับผม ผมก็จะฝึกอยู่แบบนี้นะครับ โฮค้างให้ได้นานมากที่สุดเท่าที่ไหวนะครับ อยู่ประมาณ ห้า เซตครับ โอเคครับ หลังจากผมโฮเสร็จ ผมก็จะมาฝึกเป็น planche push up และ planche push up ของผมเนี่ย ผมจะเริ่มด้วย tuck ใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนลงเนี่ยผมจะกางขาออก ก็จะฝึกอยู่ที่ สามถึงห้า ครั้งครับผม สาม เซต ท่าต่อมาก็จะเป็น pseudo planche push up นะครับ pseudo planche push up เนี่ยก็เหมือนกันเลยครับ เราแค่ลด progression มันลงมานะครับแรงไม่ค่อยมีแล้วครับ ก็ฝึกตามแรงที่มีเลยครับผม พอ pseudo planche push up เสร็จนะครับ ก็ planche lean ต่อเลยนะครับ planche lean ก็ hold ให้ได้นานที่สุดนะครับ เอาเท่าที่ไหวเลยก็คือแรงไม่ค่อยมีแล้วครับ ก็เอาเท่าที่ไหวครับผม และท่าสุดท้ายในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นท่าที่แบบค่อนข้างที่จะ specific จริงๆ มันก็ specific ทุกท่าแหละครับสำหรับ calisthenics ก็ท่านี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ค่อยมีคนใช้กันนะครับ เท่าที่ผมเห็นไม่ค่อยมีนะครับ จะเป็นในต่างประเทศซะส่วนใหญ่นะครับ หรือทุกคนอาจจะเล่นกันแต่ผมไม่รู้เอง อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่เท่าที่รู้มาก็คือไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะครับ ท่านี้เนี่ยก็จะใช้ ring นะครับผม set ring ไว้ต่ำๆเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆจับแล้วก็ค่อยๆเดินมาข้างหน้าแบบนี้นะครับ ให้มือเนี่ยอยู่ในระดับเอวแล้วก็โฮไว้นะครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืม protect สะบักด้วยนะครับ protect depress นะครับสะบักท่านี้เนี่ยมันฝึกความแข็งแรงของ straight arm strength มากๆเลย ก็เป็นท่าที่ถ้าเกิดเป็นมือใหม่นะครับ ผมก็แนะนำนะครับผมเพราะว่ามันช่วยเสริมความแข็งแรง แล้วก็ช่วยให้เรารู้ด้วยว่าเราเนี่ยจะใช้กลุ่มกล้ามเนื้อมัดไหนในการฝึก planche อะไรประมาณนี้นะครับ มันเริ่มมาจากท่าเล็กๆ แบบนี้เนี่ยแหละครับ โอเคครับ วันต่อมาวันศุกร์วันศุกร์เนี่ยผมก็จะฝึก front lever นะครับผมแน่นอนครับผมจะต้อง warm up ก่อนเสมอ แล้วก็มาเปิด workout ด้วย front lever นะครับ เหมือนเดิมครับจะใช้ยางเหมือนกันเลยครับ แต่ front lever ของผมเนี่ยผมจะกำหนดวินาทีที่ตายตัวเลยนะครับ ก็คือ ยี่สิบหก วินะครับ ห้า เซต เวลาเล่นนะครับ ผมก็จะขยับขาตามแรงที่มีเลยครับ จะเริ่มจาก progression ขาที่ยากที่สุดก่อนนะครับ straddle แล้วก็ one leg นะครับ พอวินาทีท้ายๆที่มันเริ่มหมดแรงเนี่ยผมก็จะลด progression ลงมาเป็นเอ่อ advanced หรือว่า tuck อะไรประมาณนี้นะครับผม พอผมฝึกเสร็จเนี่ยท่าต่อมาก็จะเป็น front lever pull up นะครับ ฝึกอยู่ที่ ห้า ครั้ง ห้า เซตครับผม ท่าต่อมานะครับก็จะเป็น tuck front lever raise นะครับผม ผมก็จะ ลดขนาดยางลงมานะครับ เวลาฝึก rest เนี่ยก็จะให้ขาเนี่ยแตะกับบาร์เลยนะครับ ผมจะเล่นอยู่ที่ประมาณ หก ครั้งนะครับ สาม เซต ท่าต่อมานะครับ horizontal row หรือว่า Australian pull up นะครับ ผมจะเล่นอยู่ที่ประมาณ สิบ ครั้ง สี่ เซตครับ ท่านี้เนี่ยจะสร้างกล้ามหลังได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่ ใครที่เป็นมือใหม่อยู่และอยากมีกล้ามหลัง ผมแนะนำท่านี้เลย ท่าต่อมานะครับ scapular pull up แต่ scapular pull up ของผมเนี่ยจะไม่ได้ดึงไปในแนวตรง ไม่ใช่ vertical นะครับ จะดึงแล้วเกร็งตัวให้ไปเป็นแนวนอนนะครับ ก็คือ horizontal ท่านี้เนี่ยก็จะฝึกเรื่องการเกร็งสะบักว่าจะเป็นเอ่อ retraction หรือว่า depression ประมาณนี้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ front lever ของผมนะครับ ในวันต่อมาวันเสาร์นะครับ ผมก็จะมาฝึกถ่วงน้ำหนักอีกแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นท่า dip นะครับผม ผมก็ต้องวอร์มก่อนนะครับ ยี่สิบ นาทีนะครับ อย่างที่บอกไป พอผมวอร์มเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะมาเปิดท่าด้วย dip นะครับ ยี่สิบ กิโล ทั้งหมด สาม เซต เซตแรกเนี่ยผมก็จะเล่นอยู่ที่ แปด ครั้งนะครับ เซตที่ สอง และเซตที่สามเนี่ยแรงผมก็ตกเหลือที่ ห้า ครั้งนะครับผม เหมือนกันครับ เหมือนกับดึงข้อถ่วงน้ำหนักเลย ผมก็จะเน้นฟอร์มให้ดีนะครับผม ถึงปากผมจะพูดว่าเน้นฟอร์มให้ดี แต่เวลาเล่นจริงแล้วเนี่ยมันยากมากๆเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ หรือพี่ๆน้องๆเห็นนะครับว่าฟอร์มผมเฮ้ยตรงนี้ไม่ดีก็อย่าไปทำตามนะครับ อย่าไปทำตามเพราะว่ามันอันตรายมากๆ ควรจะเล่นฟอร์มให้ดีก่อนนะครับผม พอผมฝึกเสร็จนะครับ ก็จะมาฝึก ring push up ต่อนะครับ เล่นอยู่ที่ แปด ครั้ง สี่ เซตนะครับ ที่ผมเล่นได้น้อยเนี่ย เพราะว่าเอ่อ ring เนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากกว่าบนพื้นนะครับสำหรับผม โอเคครับ ท่าต่อมาก็เป็นวิดพื้นธรรมดาเลยครับผม แต่ว่าผมจะเล่นอยู่ที่ ยี่สิบ ครั้ง สาม เซตนะครับ การวิดพื้นเนี่ยผมก็จะเน้นไปที่ speed นะครับ ก็คือขึ้นเร็วแล้วก็ลงให้เร็วนะครับ แล้วก็ฝึก endurance ซะมากกว่านะครับ ผมจะไม่ได้โฟกัสกล้ามเนื้อว่าจะต้องเออเข้าอกนะ เข้าหลังแขนนะ ไม่นะครับ ผมก็เน้นฟอร์มให้ถูกต้องแล้วก็เล่นเร็วๆไปเลยครับผม เพราะว่าผมมีเป้าหมายที่จะวิดพื้นให้ได้ ห้าสิบ ครั้งรวดเดียวนะครับ การฝึกแบบนี้เนี่ยก็มีส่วนช่วยที่จะทำให้ผมได้วิดพื้น ห้าสิบ ครั้งรวดเดียวเหมือนกันครับ ก็ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่าผมทำได้เดี๋ยวผมจะมีคลิปออกมานะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ วิดพื้น ห้าสิบ ครั้งรวดเดียว โอเคครับ หลังจากวิดพื้นเสร็จเนี่ยผมก็จะมาต่อกันที่ท่าสร้างกล้ามของหัวไหล่นะครับ ก็คือ overhead press หรือว่า military press นะครับผม ผมจะเล่นอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลนะครับ ก็คือบาร์เปล่านั่นเอง จำนวนครั้งก็จะอยู่ที่ แปด ครั้งนะครับ สี่ เซต ท่านี้นะครับก็จะ build overall muscle ของหัวไหล่ได้ดีมากๆเลยนะครับ ผมชอบท่านี้มากเลย โอเคครับ วันนี้ผมก็มาเช็คสภาพหุ่นให้ดูนะครับ สภาพหุ่นของผมตอนนี้ก็คือผมค่อนข้างที่จะดีใจมากๆ แข็งแรงมากขึ้นนะครับ หุ่นก็ชัดขึ้นนะครับ ชัดกว่าตอนต้นปีนะครับ ที่ผมเอ่อค่อนข้างที่จะบวมๆนิดๆนึงนะครับ แล้วก็หุ่นตอนนี้ที่ผมดีใจมากๆก็เพราะว่า ก่อนหน้านี้ประมาณ สอง เดือน สาม เดือนนะครับ ผมป่วยก่อนนะครับ ผมป่วยแล้วผมหยุดออกกำลังกายไป สอง เดือนนะครับ ก็คือผอมมากๆเลย แล้วกว่าจะกลับมาได้เนี่ยก็ประมาณ สอง เดือน ประมาณ สอง เดือนกว่าแล้วครับ ดีใจมากๆเลยครับที่หุ่นกลับมาเรียกได้ว่าดีกว่าเดิมด้วยนะครับ ดีกว่าตอนเมื่อปลายปีที่แล้วอีกครับ ผมก็จะเพิ่มกล้ามเนื้อต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงประมาณ เจ็ดสิบ กิโลนะครับ เจ็ดสิบ กิโลนี่ก็น่าจะใช้เวลาหลายปีอยู่นะครับ เพราะว่าน้ำหนักของผมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เอ่อ หกสิบ นะครับโอเคครับ ในวันฝึก push ของผมเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับผม ในวันต่อมานะครับ ก็จะฝึก handstand นะครับ เป็น workout ที่ฝึก handstand ล้วนๆเลยนะครับผม ผมก็จะ warm up และยืดก่อนนะครับ สามสิบ นาที ฟังไม่ผิดนะครับ ผม warm up และยืดก่อน สามสิบ นาที เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะต้องยืด mobility ของ overhead mobility นะครับ ก็คือช่วงความยืดหยุ่นของหัวไหล่นั่นเอง ถ้าเกิดว่าผมยืดไม่ดีนะครับ handstand ของผมเนี่ยก็จะออกมาแบบว่าหลังแอ่นหลังงออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมชอบที่มันตรงมากกว่า ผมก็จะฝึก handstand hold นะครับ อยู่ที่ประมาณ เอ่อ ยี่สิบถึงสามสิบ วินะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมมีเซตที่ได้ ยี่สิบแปด วิ เอ่อ มีทั้งหมด สอง เซตเลยนะครับ ผมดีใจมากๆเลย ไม่ค่อยได้เล่นนานแบบนี้มานานมากแล้วนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ผมก็จะพยายามปรับฟอร์มด้วย เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเอวของผมเนี่ยหรือขานะครับ มันจะเอียงมาทางด้านหลังนะครับ มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมก็พยายามปรับอยู่นะครับ มันเป็นเรื่องของการขมิบก้นนะครับ ก็คือ posterior pelvic tilt นะครับ แล้วก็เกร็งช่วง lower back ด้วยนะครับ ซึ่งผมยังควบคุมได้ไม่ดีนะครับผม ก็พยายามปรับกันต่อไปนะครับ หลังจากฝึก handstand เสร็จนะครับ ผมก็จะมาฝึก floor L sit เลยนะครับ floor L sit ก็คือ L sit เนี่ยแหละครับ แต่ว่าจะเล่นกับบนพื้น ผมก็จะเกร็งได้อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า วินะครับ ไม่มากนะครับ สาม เซต แล้วก็จะฝึกเป็นท่า accessory เสริมของ L sit ด้วยนะครับ ผมจำชื่อท่าไม่ได้เหมือนกันนะครับ ท่าก็จะประมาณนี้ครับ ท่าต่อมานะครับก็จะเป็นการเล่นหลังล่างนะครับ ผมก็จำชื่อท่าไม่ได้เหมือนกันนะครับ จะยกขาขึ้นมาด้านหลังแบบนี้นะครับ จังหวะที่ยกเนี่ยก็จะโฮค้างไว้สักวิสองวินะครับผมผมจะเล่นอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ครั้ง สี่ เซตนะครับ แล้วก็ในเซตสุดท้ายเนี่ยผมก็จะโฮค้างไว้ประมาณ สิบ กว่าวินะครับ คือท่านี้คือโดนหลังล่างมากๆเลยนะครับผมโดนสุดๆไปเลยนะครับ ผมก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็มาปิด workout ด้วย superset นะครับ superset ของผมเนี่ยก็จะมี hollow body hold นะครับ แล้วก็ท่า superman นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานของ Calisthenics ที่แบบว่าใครๆก็ฝึกได้นะครับ ผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลย Hollow Body Hold ก็ตามจำนวนเท่าที่ผมไหวเลย ผมก็จะไหวอยู่ที่ไม่เกิน สิบ วิหรอกครับ แล้วก็ Superman Hold ก็เหมือนกันครับผม ก็จะฝึกเป็น Super Set แบบนี้เลยนะครับ รวดเดียวอยู่ สาม เซตครับผม แล้วก็ Workout ในวันนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ เจ็ด วันนะครับ หนึ่งอาทิตย์ของผมว่าผมฝึกอะไรบ้าง ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมมาจนถึงจุดนี้นะครับ ผมขอบคุณมากจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากติดตามผมแบบ real time นะครับ ผมก็จะลง IG Story เป็นประจำนะครับ อย่าลืมไปติดตามผมที่ IG นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนะครับ ถ้าทุกคนมีอะไรอยากพูดคุย หรืออยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ อยากถามอะไรผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้ผม Naruecha สวัสดีครับ